ยินดีต้อนรับสู่สามตัวป่วนหนีเที่ยว
เราถึงจุดหมายแล้ว จุดหมายอยู่ข้างหน้า
ทุกคนอาจจะงงละสิว่าทำไมพวกเราต้องรีบกันขนาดนี้ นี่ก็ต้องขอเล่าย้อนกันไปก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเคนะทุกคนนับ1 2 3พร้อมกันแล้วเราจะเล่าเรื่อง ไม่รู้ทำไมมันเหมือนกันว่าต้องนับ แต่อยากให้ทุกคนนับ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม อ่ะ1 2 3เริ่มเลยก็ได้ คือก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่เราจะมา มันคือช่วงที่พวกเราสอบ ใช่ค่ะ ที่พวกเรามาเที่ยวกันก็เพราะว่าพวกเราสอบเสร็จแล้วคือในการสอบครั้งนี้พวกเราเครียดมากแบบเครียดจริงๆ จริงๆนะ ดูจากภาพไปเลย โอ้โห อ่านหนังสือกันจะเป็นจะตาย อ่านถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ถามว่าทำได้ไหมก็ได้อยู่บางวิชา บางวิชาก็ไม่ได้เลย ซึ่ง คือกว่าเราจะได้ออกจากโรงเรียนอ่ะ มันก็สายมากพอแล้ว แล้วพวกเรามีเขาเรียกอะไรเวลาจำกัดให้มาเที่ยว ถึงแค่1 ทุ่ม ซึ่งตอนที่เราไปถึงอ่ะมันก็5 โมงจะ6 โมงอยู่แล้ว ก็เลยจะให้แบบมี challenge ให้ทุกคนทายกันเล่นๆว่าพวกเราจะกลับทันไหมก่อน1 ทุ่มอ่ะ ป่ะงั้นไปดูคลิปเลยนะ โอเค เริ่ม
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณจะให้อะไรผมคุณจะให้อะไรผม
เงินสดครับผม ในจำนวน
เฮ้ย 1 ล้านบาท
ไม่มีครับ
อ้าว อุ้ยไม่ได้อยากได้เลยแต่แบมือแล้ว
50 บาทสำหรับของขวัญแต่มันไม่ได้มีแค่นี้
แต่เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกเฮ้ย
เพราะว่า
อุ้ย
กูเนี่ยไปตลาดมาเมื่อวาน
เฮ้ยอย่า
ไปซื้อซันสูมาแต่ได้การ์ดซ้ำมา
เฮ้ย อ้าว
เราก็เลยจะเอามาให้เขาด้วย
มันคือสิ่งที่ดีใช่ไหมน่ะ
ใช่ผมก็เสียตังค์ไง
ได้ซ้ำคือสิ่งที่ดีใช่ไหม
ใช่เพราะผมมันซ้ำจริงๆ
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยของมาแล้ว
ไป เฮ้ยไม่ตกกลางเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่7 อัน7 อันเออ ไป ไปเฮ้ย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  เฮ้ย สไตล์ เฮ้ย แบบโบนัสแบบโบนัส ไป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  ไป โอ้ โห
แม่ล้มถล่มทลายอ่ะ
87 อัน
โหดไปปะโหดอ่ะ
โหดเกินน้ำน้อง มาแล้วมาแล้วโอ้ย สไตล์ รอบโบนัสไป เฮ้ยมาเลย เอาเลย ตูด ตรงกลางปั๊ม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  เฮ้ย87เท่ากัน
คนมันแฝดเราเป็นแฝดกัน
รอบต่อไป
ตัดกัน
ซัดกันให้มัน
ตัดกันให้นัว
นัวให้ตาย เอาละครับไป เฮ้ยเฮ้ยสไตล์ปะ ไป8 อันเหลืออีก2 อันมา จะ spare ไหม จะ spare ไหมครับน้อง มาครับไปครับ เฮ้ย เอา
เฮ้ยหนึ่งอัน
เหลืออีกหนึ่งอันไป228 คะแนน2คนรวมกันแล้ว นะครับได้รับ point 76 point ครับผม ครั้งหน้ามาลองเล่นใหม่นะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
พร้อมไหมครับ มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผมพร้อม
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
อันนี้คือเริ่มยังอ่ะ ตายแล้ว
เอาละครับ
ตายเลยหนึ่ง สองสาม
มันเลือกระดับมันเลือกระดับให้เลือกระดับ ไป
ไปแรงมากที่สุดในโลกอ่ะ อ๋อมันมีคะแนนอยู่นี่ไงให้มันไปถึงเลขนั้น
ใช่ ได้คนละหนึ่ง ไปสาม เล่ง เลยไปเลย โอ้โห เฮ้ย
คือมันมีคะแนนให้แล้วกูทำยังไงให้มันอยู่ตรงคะแนน
นั่นน่ะสิ
เรื่องไหนวะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต่อเนี่ยคะแนนกูเพิ่งเห็น300
มันจบแล้วหรือเปล่า
เอ้าไม่ได้ตั๋วมาว่ะ อันที่เราเล่นเมื่อกี้ได้ตั๋ว
ได้ปะ ผมไปดูก่อน ไม่มีอ่ะไม่เห็นอ่ะ ได้ มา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  วัดปลาครับน้อง
อันนี้มึงกูใส่ยังเนี่ย
ไม่รู้
กูใส่ใจยังวะ
ไม่รู้
ไม่ได้เสียงเหี้ยอะไรเลย
อีกรอบอีกรอบ
ไม่เหี้ย
มาอ้าวพอครับอ้าวพอต่อยต่อย
มันยังไม่หล่นลงมาให้กูเลย
รอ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 
ใส่ได้เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะยัง
ยังไงอะ
หรือว่าต่อยเลย
กูเดามันก่อนดึง
กูดาวเดี๋ยวพัดเบา ต้องดึงลงต้องดึงลง อ้าว ต่อยได้ยัง
เหรอวะ
เออ
โอ้โหคะแนนโคตรกากเลย
ลองกูไหมลองกูไหม
ตังหมดแล้ว
เออ
ไปเติม
ไปเติมเดี๋ยวกูมาต่อยด้วย จะคีบได้ไหม
เฮ้ยจะคีบได้ไหมคีบได้หรือเปล่าจะคีบได้มึงก็ถ่ายดิเขาจะคีบเนี่ยไอ้เหี้ยมึงก็ถ่ายดิ กดได้เลย
เอากดแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยได้อากาศ
ได้อากาศ
ไปเติมเติมเร็ว ข้ามเวลาข้ามเวลา
ไป stop stop
กูจะบอกว่าเมื่อกี้กูลืมกดถ่าย
เอา เป็นว่ามึงถ่ายคะแนน
เออนี่โอ้ยเอ็กแม่ง มึงโหดเกินไปป่ะ คือมึงโหดเกินอะมึงเกลียดใครน่ะไอ้พวกนี้มันบ้าพลัง
แน่นอนมาเปิดเลย
เปิดก่อนได้ปูด
นะคะคุณกิติอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย เอาดิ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 เทียเด็ดอะ ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นหรอกอะ โอ้ โหแรง ฮะ อีกรอบเนี่ย เฮ้ย
9
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย
เอาละครับนี่ศึกของผู้ท้าชิงไปนะครับหลังจากผมได้9นะครับ
ไม่เล่นหรอกอะ ไม่เล่นหรอกอะ
เอาละครับยกตัวขึ้นมาครับ มันหนักเหรอไป
เฮีย
มึงยิงอะไรเนี่ย ทำไมสีแดงมันได้เยอะสุดเลยวะ ไม่หินแตกหมดแล้ว ได้ ticket 41ในหนึ่งอัน เป็นไงครับ ขนาด60 บาทนี้เราจะได้ไหม
ขอบัตรหน่อย อยู่ในกระเป๋าเสื้อเลย ในกระเป๋าเสื้อเลย เฮ้ย เอากดเลยนะ ไอ้เหี้ย
มึง
ทุเรศมาก
ทำไมไม่
เพื่อแม่แพ้บ่ได้
เรื่องนี้เราแพ้ไม่ได้
พักแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ไปเลยอ่ะไม่เลยอ่ะ โอ้
โอ้อะ
โอ้
โอ้โหอะ
เฮ้ย ไอ้นี่ น่าจะมีอะไรโอ้โห มีอยู่พี่ มีอยู่ในพี่ แม่งเหนื่อยโว้ย ฟ้ายังไม่มืดตัวฟ้ากำลังจะมืด จะตายจริงนะไม่ได้โม้คือแบบ แล้วคือโอ๊ตแบบรีบรีบมากหิวน้ำ กรอกวันนี้มันจะเร็วขึ้นแน่นะวิเฮ้ยได้ลงบันไดเรื่อยแล้ว สภาพนะหันมาดิทักทาย
ทุกคนดูข้างหน้าสิครับ
คนรีบ เท่ากับ สรุปรีบแทบตายพ่อยังมาไม่ถึง แล้วดูหน้ามาผมดิ
เออ ของกู
ขึ้นรถแล้วโอ้โห
พี่ ขึ้นรถแล้วขึ้นรถมาแล้ว
แต่ยังไปไม่ถึงไหนเลย
ขึ้นรถแต่เอาขึ้นจักรยานยนต์เพราะว่าไม่มีจักรยานไม่ว่าเรื่องอะไรเธอไม่ต้องกังวลใจ
เออ เออ
วันนี้เคลียร์ปล่อยมันไปเราไม่ต้องกลัว
เดี๋ยว
ผลสรุปก็คือ ใช่ครับ พวกเรากลับไม่ทัน กลับถึงบ้านเนี่ย ประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง แต่ไม่เป็นไร พวกเราอารมณ์ดีแล้วก็ร้องเพลงไปขึ้นรถ แต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับใครบ้างแล้ว นี่อาจจะเป็นเรื่องสยองหลายนาทีบายละทุกคน